ถ้าเรานึกถึงช่วงเวลาที่เราต้องอำลาเพื่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสมัยเรียน หรือเพื่อนร่วมงานนะฮะที่สนิทกันมากๆเนี่ย เรามักจะมีเพลงเพลงหนึ่งที่นึกถึงนะครับนั่นก็คือเราและนายของพี่เสก LOSO นะฮะซึ่งเพลงนี้เนี่ยในงานปัจฉิมนะครับน้องๆม.ต้นม.ปลายก็ถูกใช้กันเยอะถูกไหมฮะโอเคทีนี้มาสอนวิธีเล่นกันดีกว่านะครับหลายคนกำลัง หัดกีตาร์ใหม่ๆเพลงนี้ก็สามารถฝึกได้นะครับอาจจะมีคอร์ดทาบบ้างเดี๋ยวพี่เต้จะลอง เลี่ยงดูว่าจะทำได้ขนาดไหนนะครับแต่ว่าถ้าฝึกได้ก็ฝึกไปก่อนคอร์ดทาบบางทีเนี่ยแรกๆเนี่ยเสียงมันไม่ชัดไม่เป็นไรนะครับแต่อาศัยว่าเล่นสะสมจนกล้ามเนื้อเรามันแข็งแรงขึ้นเดี๋ยวมันจะทำได้ขึ้นมานะครับแต่ถ้าเราหนีคอร์ดทาบไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำไม่ได้สักทีนะครับฉะนั้นให้กำลังใจน้องมือใหม่ด้วยว่าคอร์ดทาบก็เล่นไปก่อนนะครับเสียงมันจะไม่ชัดไม่เป็นอะไรเลยนะ นี่คอร์ดในเพลงนะครับเราก็จะเป็นคอร์ดคีย์ C ง่ายๆเลยเช่นคอร์ด C นะครับดีด5สาย คอร์ด G นะครับดีด6สาย A minor ครับดีด5สาย E minor ดีด6สาย นะครับแล้วก็จะมีคอร์ด F แน่นอนซึ่ง F ทาบเต็มก็แบบนี้ดีด6สายนะครับแต่ถ้าใครจะจับลัดลงมาหน่อยแล้วเป็นมือใหม่ก็แนะนำคอร์ดนี้ F major 7 นะครับก็มันอาจจะดูลอยออกมาจากเพื่อนนิดหน่อยแต่ว่าถ้าจะต้องเล่นจริงๆมันก็เป็นคอร์ดที่พอจะแทนได้อยู่นะครับแล้วก็ F minor ครับนะย้อนกลับไปที่ F นะครับแล้วก็ปล่อยนิ้วกลางแล้วก็ทาบนี่ได้ F minor แต่ถ้าใครจะจับให้รัดจริงๆ F minor จับแบบไม่ทาบเนี่ยเสียงมันจะไม่ค่อยโอเคนะฮะมันจะแปลกๆหน่อยฉะนั้นก็เลยแนะนำว่าถ้าอยากจะเล่นจริงๆเนี่ยลองอีกวิธีหนึ่งนะครับอาจจะทาบน้อยลงมาหน่อยอย่างเช่น ทาบ3เส้นล่างนะครับ ของช่องแรก ถ้าแบบขี้โกงสุดเลยนะก็ทาบให้แน่นๆ3เส้นนี้แหละแล้วก็ดีดแค่3เส้นล่างแต่เสียงมันจะโล่งนิดนึงนะ แต่ว่ามันพอคลุมเครือกับ F minor ไปได้กับอีกวิธีหนึ่งฮะใส่ให้มันดูเต็มขึ้นนิดนึงนะแต่ก็ยังท้าทายสำหรับมือใหม่พอสมควร นะครับเอานิ้วนางเนี่ยไปกดสาย4ช่อง3นะครับ และทาบข้างล่างเหมือนเดิมดีด4เส้นได้ F minor ซึ่งจริงๆแล้วถ้าฝึกแบบนี้จริงๆแบบนี้ง่ายกว่านะ คอร์ด E นะครับดีด6สาย แล้วก็คอร์ด A ครับดีด5สาย แล้วก็ช่วงประมาณท่อน ที่พี่เสกโซโล่ด้วยเสียงร้องนะครับก็จะมีคอร์ด D นะครับดีด4เส้น แล้วก็คอร์ด B flat นะครับดีด5สายนะครับ แต่ถ้าใครจะจับให้มันลองลงมาหน่อยนะครับให้เปลี่ยนนิ้วชี้ที่ทาบมากดสาย1เส้นเดียวนะครับ แล้วก็ดีด4เส้นล่าง ก็จะเป็น B flat อีกลักษณะหนึ่งนะครับแล้วก็ในเพลงจะมี G sharp ด้วย นะครับ G sharp เล่นยังไงให้นึกภาพว่าเราจับคอร์ด F อยู่นะครับ แล้วก็ไปช่องที่4 นะครับจะได้คอร์ด G sharp นะครับซึ่งแน่นอนถ้ามือใหม่เล่นคอร์ดนี้อาจจะค่อนข้างยากฉะนั้นตอนเจอคอร์ด G sharp เนี่ย ถ้าไม่ซีเรียสนะครับก็ดีดคอร์ด G ไปก่อน เนาะถ้าใช้ในการเล่นเองร้องเองตรงนั้นก็จะไม่ได้จุดซีเรียสมากนะครับก็มันแป๊บเดียวมันมาแป๊บเดียวนะแต่ถ้าเล่นได้ก็ดีนะครับต่อมานะครับวิธีดีดนะครับเราจะใช้ pattern หากินสบายๆเลยเนื่องจากเพลงมันเน้นเล่าเรื่องนะครับเราก็จะไม่ต้องเล่นอะไรให้มันยากมากนะครับลงลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับเก็บ pattern อย่างนี้เลยอย่างเช่น วันคืนที่เนิ่นนานที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้ายเห็นไหมครับชิวๆนะฮะแต่ก็ต้องฝึกกันนิดนึงเนาะ ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อจะมีสมมติทาบเต็มบ้างนะฮะ จะมีเราและนายเสมอ แล้วก็ลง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  ปิดแล้วก็ปิดจังหวะนะครับเป็นการส่ง feeling เนาะแล้วก็จากวันนี้ตรงนี้ตรงท่อนนี้คอร์ดจะติดกันมากขึ้นนะครับแนะนำว่าถ้ามือใหม่มากๆเนี่ยดีดลงคอร์ดละ2ครั้งก็เป็น จากวันนี้ จะมีเรา และนายแล้วก็นายตีคอร์ดเต็มๆนะ เราจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วันนะครับตรงนี้ระวังเป็นพิเศษนะฮะร่วมทางไม่มีไว้วันดีดแค่ทีเดียวก็พอเช่นคำว่าร่วมทางไม่มีไว้วัน วันดีด2ครั้งนะฮะวันดีดลงหลังจากคำว่าวันดีดอีกครั้งหนึ่งนะฮะร่วมทางไม่มีไว้วัน1 2แล้วก็เข้าคอร์ด F ครับ เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป นะครับแล้วก็ F G อย่างไรที่เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไปเข้าคอร์ด A นะฮะแล้วก็ท่อน เจอจะเจออะไรก็ว่าไปนะครับโดยโครงรวมของเพลงมีประมาณนี้เลยนะครับทีนี้คุณได้จะลองร้อง guideline ต่อเนื่องกันมากขึ้นนะครับจากช่วงต้นเพลงนะครับถึงจบฮุกนะครับ1 2 3 4 วันคืนที่เนิ่นนานที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา และนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี เราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา และนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป